โทษทีนะผมเล่าข่าวอารมณ์แบบเหมือนมวยปล้ำ คืออารมณ์ซาดิสแบบนี้ก็คือท่านพร้อมจัดหนักก้าวไกลละ
ครับ
มันเป็นการเบนเข็มมาสู่คนซึ่งกำลังจะกลายมาเป็นฝ่ายค้าน กับผู้ซึ่งอาจจะเป็นรองนายกรัฐมนตรี ฝ่ายความมั่นคงในรัฐบาลใหม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสวีรบุรุษนาแกอดีตผบ.ตร.
เตมียเวทครับ ครับ
ในสมัยที่พันธมิตรเชียร์ด้วย
นะ <laughs> ก็ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยโอ้โหแกก็นะคือแต่ที่อยากรู้ชนวนความแบบ
แกจัดเต็ม ก็ด้อมส้มไปถล่มแกเยอะในออนไลน์อ่ะแกก็
ไม่ก่อนหน้าสิก่อนหน้าเอาชนวนแรกเลยเนี่ย มันเกิดมาจากอะไรเอาเรื่องแรกเลยนะ ก็คือตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง
เรื่องที่คุณ อันนั้นอาจจะสะสมแต่พอมันมาเริ่มต้น8 พรรคกันแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาก็อุ้มชูกันดีนะ
ในกรรมาธิการน่ะ ครับ
ช่วยกันดีแต่ว่าผมว่ามันอาจจะเริ่มจากความขัดแย้งที่คุณเสรีพิศุทธ์เคยให้สัมภาษณ์ว่าไปทาบทามไปช่วยคุยกับ ชาติพัฒนากล้าไปช่วยคุยกับไอ้ชาติไทยพัฒนาอะไรพวกนั้นหลังจากนั้นปุ๊บด้อมก็มา หลังจากนั้นแกก็ค่อยๆห่างออกมาห่างออกมาปุ๊บก็กลับมาซัดก้าวไกลเลย
แล้วตอน
โอเค
ผมว่าเป็นปฏิกิริยาจากด้อมส้ม
นั้น ท่านเสรีพิศุทธ์เนี่ยพยายามแก้ปัญหาเรื่องญัตติ
ครับ
คือจะเปลี่ยนให้ญัตติมันมีความไม่เหมือนเดิมโดยที่ให้มีสสพรรคอื่นไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือชาติไทยพัฒนาเนี่ยมาร่วมด้วย แล้วปรากฏว่าก็มีฐานเสียงของพรรคก้าวไกลบางส่วนไปวิจารณ์ท่านแรงๆท่านก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วท่านอยากจะช่วยให้ญัตติมันเสนอได้ แล้วก็โหวตได้คือมีสสเพิ่มสัก
ฮะ
3-4 คน
ครับ
แล้วตอนนั้นก็เลยโดนกล่าวหาว่าทำไมไปทำอย่างนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้ท่านเคืองก็ได้แต่ว่าความเคืองเนี้ยมันแรงละมันถาวรละ
มัน ตอนนี้ผมว่าเป็นเกือบจะเรียกว่าใกล้ๆเขตศัตรูกันแล้ว
แกพร้อมสลายชุมนุมแล้วตอนนี้คือเพราะฉะนั้น
ถ้ามีอำนาจใช่ไหม
ถ้ารัฐบาลใหม่เจอกับม็อบสีส้มนี่มันก็ต้องรับมือกับม็อบนะ
อันนี้ก็ต้องระวังคุณเสรีพิศุทธ์ก็อาจจะมีเป็นผู้ใหญ่ที่ก็น่าเคารพแต่ว่าก็คุมไม่ได้เหมือนกันนะอย่างเช่นวันที่8พรรคแถลงแล้วคุณเสรีพิศุทธ์มาคุยตาหากเนี่ยซีนนั้นน่ะเป็นซีนงอกที่คุมไม่อยู่
ใช่ไหม
มันเหมือนเวลาเราเทิร์นชั่นออกรายการเนี่ยพอท่านจะไปเนี่ยเราก็ต้องปล่อยละคือก็ไปละ
ครับ ครับครับ
<laughs> เรา
ใช่
ก็สนุกด้วย
เรื่องของสสระยองเขต3ก้าวไกลที่คุณเสรีพิศุทธ์นั้นบอกว่าขาดคุณสมบัติในการเป็นสสเนื่องจากว่าเคยมีโทษจำคุก นะครับก็มีรายงานว่าสสคนดังกล่าวนั้นคือคุณนครชัย ขุนณรงค์สสระยองเขต3ก้าวไกล ตอนนี้กกต.ระยองเนี่ยส่งข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการมีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งสส มาที่กกต.กลางและ ต้นเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากเห็นว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติสสนะครับ นอกจากนี้กรณีดังกล่าวนั้นมีผู้ยื่นร้องต่อกกต.ระยองมาตั้งแต่ช่วงตอนสมัครแล้วฮะแต่ว่าในขณะนั้นกกต.ระยองได้หลักฐานเป็นเพียงเลขสำนวนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจตามที่กกต.ได้มีหนังสือแจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆขอให้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครแล้วก็ไปพบว่าคุณนครชัยท่านนี้ก็เคยต้องคดีลักทรัพย์ที่จังหวัดชลบุรีแต่ว่านานมาแล้วนะตั้งแต่ปี 2542 ถึง 2543 แต่เมื่อนำเลขสำนวนดังกล่าวไปที่ศาลชั้นต้น เพื่อค้นหาคำพิพากษากลับไม่พบเพราะว่า ต้องค้นหาด้วยหมายเลขคดีหมายเลขแดงทำให้ผอ.กกต.จังหวัดระยองต้องประกาศให้คุณนครชัยนั้นเป็นผู้สมัครไปก่อนอันนี้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเลย
ฮะ
นะครับในช่วงหาเสียงนะครับ ซึ่งหลังจากกกต.กลางประกาศผลการเลือกตั้งก็มีผู้มายื่นคำร้องต่อกกต.จังหวัดระยองและกกต.กลางทางกกต.จึงส่งเรื่องให้กกต.ระยองดำเนินการโดยในคำร้องดังกล่าวนั้นมีการแนบหลักฐานเป็นคำพิพากษาของศาลชั้นต้น มีคดีหมายเลขแดงมาด้วยเนื้อหาระบุว่าคุณนครชัยท่านนี้ซึ่งเป็นสสระยองเขต3ก้าวไกลนั้นให้การรับสารภาพ ในตอนนั้นนะฮะคือปี 42 นานมาแล้ว20 กว่าปีแล้วศาลจึงได้สั่งลงโทษจำคุกไป1ปี6เดือน ซึ่งปรากฏว่าคุณนครชัยไม่ได้ยื่นอุทธรณ์แต่อย่างใด
โอ้
นะครับจึงถือว่าคดีนั้นถึงที่สุดไปแล้ว
ก็คือตกลงผิดแต่ว่าบังเอิญคดีมันเก่ามาก
ครับ
แล้วก็เลยมาลงสมัครได้
อ่ะก็ เขาบอกว่าให้สมัครไปก่อนแล้วก็ปรากฏว่าคุณนครชัยบังเอิญ
อืม
ชนะเลือกตั้งไปอีก
อ๋อ
ทีนี้มันก็มาสู่เรื่องของการขาดคุณสมบัติการเป็นสสหรือเปล่าอันนี้คือคำถามนะ
ก็ แต่ ประเด็นก็คือว่ามันมี
ยังไม่ได้มีการ
แต่ว่าคุณเสรีพิศุทธ์เขาก็มีความแม่นยำในการเข้าไปดูในคดีในอดีตของแต่ละคนด้วยไงถ้าเขาจะตรวจสอบดูแม้กระทั่งอย่างกรณีศิระเจนจาคะใช่ไหม
แต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับคุณปลื้มเพราะว่ากรณีของคุณศิระเนี่ยมันไป
ฮะ
เข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วรรค 10 เรื่องของคุณสมบัติ
ซึ่ง ประเด็นของคุณศิระเนี่ยเป็นเรื่องฉ้อโกง
เรื่องฉ้อโกง
แต่คดีของคุณนครชัยเป็นเรื่องคดีลักทรัพย์
เรื่องการทุจริต
คดีลักทรัพย์
ก็คือเป็นคดีอาญา แบบที่ไม่ใช่ที่ไม่ได้อยู่ในขอบเขต
ซึ่งอาจจะไม่อยู่ในขอบเขตเรื่องคุณสมบัติ
ซึ่งแปลความว่าถึงแม้ว่าเขาโดนคดีจริงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็ยังมีคุณสมบัติ
ซึ่งเป็น มันเป็นคดีอาญาเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของการฉ้อโกงนั้นมันไปเข้ามาตรา
ฮะ
98 วรรค 10 แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ คือผมลองเข้าไปดูเนี่ยนะฮะเนื่องจากไม่ใช่นักกฎหมายแต่ลองเข้าไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา 98 ซึ่งระบุคุณสมบัติการขาดคุณสมบัติของสสอยู่เนี่ยนะฮะ มันก็มีกรณีของ โทษจำคุกซึ่งถึงที่สุดแล้วเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งกรณีคุณนครชัย
แต่ต้องเกิน 20 ปีขึ้นไปซึ่งกรณีของคุณ
เกิน20 ปีแล้ว
นครชัยนั้น 20 กว่าปีแล้ว
คุณศิระก็เกิน
แต่คุณไปเข้าวรรค 10 ข้อที่ 10 ก็คือฉ้อโกง
ฉ้อโกงแต่อันนี้ไม่ได้เข้าข่ายฉ้อโกง
ของคุณศิระนะ แต่ก็
งั้น
ไม่รู้อีกว่าเขาจะร้อง
เข้าใจ
มันก็อยู่ที่การตีความยังไงผม
ไม่แต่ว่าเอาง่ายๆคือว่านี่เป็นคดีลักทรัพย์ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อเวลาผ่านไปมากกว่า 20 ปีแล้วถึงแม้ว่าเขาได้กระทำความผิดจริงเนี่ย โดยหลักการก็คือเขามีโอกาสที่จะได้รับโอกาสที่ 2ในชีวิตคือเขาไม่ได้ไปฆ่าคนตายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่ไม่ใช่มีเจตนาทุจริตคอร์รัปชัน
ควร จะอย่างนั้น ใช่
แต่ว่ามันกลายเป็นเรื่องเหมือนกับว่าคุณเสรีพิศุทธ์เขาเริ่มสามารถ จับผิดสสก้าวไกลได้ละแล้วเขา ผมก็ไม่รู้เขาเล่นเฉพาะกรณีคนนี้หรือเปล่าไงคือมันอาจจะมีมากกว่านี้ตามมาก็ได้แต่ว่า ก็เลยกลายเป็นว่าก้าวไกลก็จะถูกเพ่งเล็งหน่อย
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าคนนี้เขาก็ เป็นคนซึ่งจะควรได้รับโอกาสในการลงสมัครใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับผมว่า20 ปีแล้วไม่ว่ายังไงมันไม่มีหลักกฎหมายไหนหรอกที่จะไม่ให้ชีวิตที่2อ่ะ
แล้วก็ ได้แล้วก็ขออภัยเมื่อสักครู่นี้ผมพูดว่า20นะฮะไอ้ตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าเคยได้รับโทษจำคุกโดยได้พ้นโทษมาแล้วยังไม่ถึง10ปีอันเนี้ยจะลงสมัครสสไม่ได้จะขาดคุณสมบัติการเป็นสส
อ่าฮะแต่นี่เกิน 10 ปีแน่นอน
เกิน10 ปีแล้วขออภัยเมื่อกี้พูดว่า20
คดีมันเกิดปี42 43ตัวคดีอ่ะเกิดปี42
ใช่ ใช่
43
ก็เป็น20กว่าปีแล้วนะฮะ
แต่ไฮไลท์ของ story ไม่ใช่เรื่องคุณสมบัติคนนี้หรอก ไฮไลท์ของ story คือว่า
คือ
คุณเสรีพิศุทธ์กับก้าวไกล
คือคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ย แล้วจะร่วมรัฐบาลใหม่ด้วยไหม
อืม
ตำแหน่งอะไรอะไรเงี้ยใครเป็นนายกคือตอนนี้มันมีการพูดกันถึง
อืม
Dream Team ใหม่นะคุณชูวัฒน์
ฮะ
Dream Team ใหม่นะฮะ
ครับ
คือนายก2 ใน 3หรือเปล่า
ในครม.เนี่ยแบบเต็มปึกเลยฮะแบบว่า
อืม
ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยระดับแบบประสบการณ์รุ่น Baby Boomer
ครับ
สุดๆทั้งนั้นเลยเงี้ย
อืม
เดี๋ยวค่อยพูดชื่อรัฐมนตรีในรอบหน้าดีกว่า
รอบหน้า
เพราะว่าถ้าเกิดมีคือแต่ละชื่อตอนนี้มันบิ๊กบิ๊กนะมันไม่ใช่ประเภทคนรุ่นใหม่Gen X
ครับ
น่าเบื่อแล้วนะ
อ๋อ
แต่ว่าต้องคือถ้าคุณ
Gen X นี่ก็ใหม่แล้วเหรอ
Gen X เนี่ยรุ่นใหม่
ปลื้มโฟกัสที่รัฐมนตรีเบิ่มๆตัวใหญ่ๆที่จะมาคุม
โอเค
ประเด็นคือว่าคุณจะทำยังไงกับความต้องการของประชาชนจำนวนมากผ่านเพื่อไทยและก้าวไกลสะท้อนจากเสียงเลือกตั้ง
อืม ครับ
เรื่องปฏิรูปกองทัพ เรื่องกรมน
อ่า
อืม
อ่า
เรื่องการจัดการใน3จังหวัดชายแดนใต้เรื่อง จิปาถะเยอะแยะปฏิรูปตำรวจ
อ่า
เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ เป็นความต้องการจริง
ที่สะท้อนผ่านการเลือกตั้งนี่แหละ
สะท้อนจากกปปส สะท้อนจากพันธมิตรสะท้อนจากม็อบเสื้อแดงสะท้อนจากทั้งหลายแหล่
อืม อืม
และการเลือกตั้งรอบนี้
นะครับ ก็ตกลงแล้วย้อนกลับมาที่กรณีของคุณนครชัยเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า หลังจากนี้ต้องรอดูการตีความตามกระบวนการนะฮะเพราะว่าเรื่องมันก็อยู่ที่กกต.แล้วถูกไหมคนไปร้องเนี่ยเรื่องมันก็จากกกต.ระยองก็ส่งที่กกต.กลางแล้ว ก็ต้องดูว่าเขาจะตีความอย่างไร ขาดคุณสมบัติไหมไอ้เรื่องการลักทรัพย์แต่เอาจริงๆรัฐธรรมนูญมันมีปัญหานะคนที่เคยติดคุกแม้กระทั่งขออนุญาตนะฆ่าคนตายเนี่ยนะฮะแต่พ้นโทษมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่
อืม
ไม่มีสิทธิ์เลย
ต้องมีฮะสสพื้นที่ของผู้แทนราษฎรมันควรจะเป็นพื้นที่ที่ไม่จำกัดเลยสำหรับ คนคุณเอางี้ถ้าคุณไม่เอานักโทษคุณไม่เอาความคือในมุมนึงเนี่ยมันมีมุมที่เขาอยากจะสร้างกฎหมายบางอย่างที่จะทำให้ป้องกัน
อืม
อาชญากรรมก็ได้ไง
ครับ
ครับ
นั้นมันไม่ควรปิดสำคัญคือว่าประชาชนเลือกเขาไหม
ครับ ครับ
อืม
ครับครับในประเทศอื่นก็สู้กันเรื่องการที่คนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย พอออกมาเนี่ยต้องได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อ่ะ
แต่ของเราเนี่ยมันเป็นโลกแบบต้องกรองออก
อ่ะ
<laughs> ให้มันลงน้อยๆเก่งๆเนี่ยให้
<laughs> ครับ อืม
โดนสอยง่ายๆยิ่งถ้ามีคดีไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องมาสมัครเลย
ครับ ครับ